แต่ว่ามีครั้งล่าสุด มีครั้งล่าสุดดี ที่อุ้มไม่ยอมให้คุณแม่เข้าไป ฟังว่าหมอจะพูดอะไร
อ๋อ
ซึ่งทุกวันนี้พวกเราก็ไม่รู้ว่าหมอพูดอะไรกับอุ้มวันนั้น
อ๋อ
ก็ต้องบอกว่าของแบบนี้ประมาทไม่ได้
ค่ะ
นะครับเรื่องของสุขภาพนะครับก็จริงๆคนอาจจะมุ่งเน้นไปเรื่องของการหาเงินหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแต่อย่าลืมเรื่องของดูแล
อืม
จริงๆคงจะเป็นมาระยะหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่าอุ้มเขา เหมือนกับคือเขาออกกำลังเยอะ
อืม
แล้วก็มันก็มีอาการหลายอย่างที่ชี้ว่าจะไปทางนั้นแต่ว่าเขาก็จะไม่บอก
อืม
เขาก็จะเป็นคนแบบ
จะเป็นคนแบบ
อดทน
อดทนไม่ยอมบอกกลัว
อ่า
อืม
คนจะเป็นห่วง
อ
อะไร
อะไรอย่างเงี้
า
อย่างนี้นะครับแล้วก็
ยครับ
พอมาตรวจเจอจริงๆปั๊บมันก็ค่อนข้างเรียกได้ว่ามันเป็น stage ที่ค่อนข้างน่าเป็นห่วงแล้วนะครับก็จะเป็นช่วงท้ายๆก็
อืม
หลังจากนั้นก็ทำการรักษากันประมาณหนึ่งนะครับก็อยู่สัก3-4
ค่ะ
เดือน
อืม
ใช่ฮะ
นะครับแล้วก็
อืม ก็คือเป็นช่วงรักษาคือเป็นช่วงที่พี่แหม่มอะไรโพสต์รูปว่าไปให้กำลังใจไปเยี่ยมที่โรงพยาบาล
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ครับ
อันนี้คือช่วงที่ไปรักษาที่โรงพยาบาลจริงๆเลย
อืม
อันนั้นก็นอนอยู่ประมาณ2 อาทิตย์ได้
ค่ะ
นะครับ
คือพี่อุ้มนี่ไม่ได้แจ้งกับทางครอบครัวเลยใช่ไหมคะพอตั้งแต่ป่วยก็คือไม่บอก
คือเท่าที่รู้ก็คือมีพักหนึ่งที่อุ้มจะต้องพาเอไปรักษาคือเอก็มีปัญหาที่หลัง
อา
อุ้มเขาจะขับรถพาไปตลอดแล้วหลังๆเขาก็จะเริ่มบ่นว่าเขาปวดหลัง
ค่ะ
อืม
อืม
เขาปวดหลังเขานั่งเก้าอี้ที่คลินิก
อืม
อาจจะแข็งไปเขาก็เลยปวดหลัง
ค่ะ
แล้วเราก็เลยบอกว่า เออตอนแรกก็อ่ะลองกินยา
อืม
คลายกล้ามเนื้อ
อืม
ก็ดีขึ้นดีขึ้นอยู่พักหนึ่งแล้วก็ปวดอีก
ค่ะ อืม อืม
เป็นอย่างเงี้ยซ้ำๆจนเรารู้สึกว่า อุ้มไปตรวจไหม
ค่ะ
เขาก็ เฮ้ยเราว่าไม่เป็นไรหรอกน่าจะเพราะนู่นน่าจะเพราะนี่น่าจะเพราะนั่น
อืม อืม ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยฮะ
เออจนมาพบเป็น stage ที่มันแบบ
ครับ
ไปลุกลามไปแล้ว
คือสุดท้าย
คือ มีช่วงที่เขาผอมลงเยอะ
อืม
สุดท้ายที่ยอมไปนี่คือน้ำหนักลง
อ่า อ่า
ลงจนผอมกับพี่อ่ะ
อ๋อ
จนผอมกับพี่มากเลยแล้วก็แบบมัน ไม่ปกติแล้วอะครับ
อื
คือช่วงที่ผอมไม่แปลกเพราะว่าเขาขี่จักรยานอยู่กับพี่
มๆค่ะ
ก็คู่ขี่จักรยานก็จะลีนอยู่แล้วนะครับก็ปั่นปั่นเป็นประจำปั่นแล้วอุ้มเขาปั่นค่อนข้างเยอะปั่นวันละเกือบเกือบ100
อืม
โล
อืม
80 กิโลบ้าง100 โลบ้างเกือบเป็นประจำเอางี้ดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นไอ้ช่วงที่เขาจะมีช่วงลีนก็คือช่วงที่เหลือจากกล้ามเนื้อจริงๆมันก็จะมีบ้าง
อืม ค่ะ ค่ะ
มันก็จะหุ่นจะลักษณะคล้ายๆกับที่เขาเป็นอยู่ตอนนั้นแต่ปรากฏว่ามันมีช่วงนึงที่แบบว่าอยู่ดีๆก็
อืม
ลีนมากกว่าปกติ
ลดผิดปกติไปเลย
ผิดปกติก็เริ่มสงสัย
ใช่คือปกติเขาจะเป็นคนที่ยัง
อ่า
ต่อให้เขาลีนเขาก็จะพอมีแก้มอยู่
อ่า
อา
อ่าแต่ตอนนั้นคือตอบเลย
อ่า
คือมันดูแล้วมันไม่ใช่แล้วมันต้องเป็นอะไรสักอย่าง
อืม ผิดสังเกต อืม
พี่ๆก็สังเกตเห็นว่ามีความผิดปกติไป
คือ
จริงๆจริงๆต้องบอกว่าอุ้มด้วยความต้องบอกว่าเขาดื้อนะ
เขาดื้อ
เราก็พยายามจะบอกว่าเฮ้ยไปหาหมอไปตรวจซะให้เรียบร้อยจะได้รู้ว่า
อ๋อ อืม เป็นอะไร
เขาก็จะแบบไม่เป็นไรเราโอเค
อืม
เราแค่ปวดหลังเราแค่ปวดนู่นปวดนี่ปวดนั่นอะไรเงี้ยก็สุดท้ายก็คือทนไม่ไหวคือปวดจนทนไม่ไหวก็เลยต้องพากันไปตรวจ
อืม ไป อืม
มันก็เลยมาเจอในช่วงที่ต้องบอกว่าจะใช้คำว่าสายไปหน่อยก็ได้นะครับแต่ว่าพอทราบปั๊บก็โอเคก็หันมาคุยกันว่าตกลงสู้แล้วกัน
อืม ค่ะ
สู้ก็คืออ่ะ
เขาเองก็บอกเขาสู้
อืม
ค่ะ
ใจเขาสู้เขาตั้งใจจะสู้แล้วเขาก็บอกทุกคนว่าที่ได้คุยกับเขานะฮะพวกเพื่อนๆเขาก็บอกว่า
อืม ค่ะ
เขาก็จะไม่แสดงอาการไม่แสดงความ
อืม
อ่อนแอออกมาเลยเขาก็จะบอกว่าเอ้ยสู้เดี๋ยวก็หายเดี๋ยวไปทำกายภาพไปนู่นไปนี่ไปนั่นแล้วเดี๋ยวก็หาย
อืม เออ เออ ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมตัวของมะเร็งนี่พบบริเวณจุดไหนของร่างกายอะคะพี่
บริเวณไหนจุด
แรกสุดเลยเนี่ยมันเหมือนกับวันแรกๆน่าจะหมอจะอาจจะสันนิษฐานคือตอนนั้นนะที่เจอเหมือนกับมันกินไปหลายที่แต่ว่าสาเหตุที่มาต้นเขาเรียกอะไรต้นตอต้น
อืม อืมอืม
น่าจะเป็นปอด มะเร็งปอด
อ๋อ
เป็นที่ปอดเลยทำให้รู้สึกปวดหลังแรก
เออ
แล้วมันก็จะลงไปที่กระดูก
เริ่ม
มัน
ต่างๆ
อา
ลงไปที
มันก็ลา
อ่า
่
มไป
กระดูกสันหลัง
ใช่ครับ อ่า
อืม
เขาก็เลยปวดเขา
ปวดหลัง
อืม
ก็เลยปวดหลัง
อืม
อือฮึตอนนี้คือก็ต้องเยียวยาจิตใจคุณแม่ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
ตอนนี้ถึงคุยกันยังไงบ้างคะในกลุ่มพี่น้อง
ก็อยู่ด้วยกันเยอะๆ
อืม
ตอนนี้ก็เท่าที่ทำได้ตอนนี้ก็คืออยู่ด้วยกันเยอะๆก่อน
อืม
นะครับพยายามให้อะไรให้อยู่ในสายตาคือโชคดีที่ตั้งแต่ตอนคุณพ่อเสีย
อืม ค่ะ
นะครับก็ ทุกคนก็กลับมาอยู่ด้วยกันเพราะว่าจะต้องดูแลแม่อยู่แล้ว
อืม
นะครับก็แปลว่าแม่เขาจะได้เจอลูกคนใดคนหนึ่งเสมอ
อืมคอยสลับเปลี่ยนกันมา
เกือบจะ 24 ชั่วโมงถ้าไม่เจอพี่ไม่เจอเอก็จะเจอเอ๋ยไม่เจออ้ำอะไรประมาณนี้ก็จะอยู่ครบเพราะฉะนั้นเขาก็จะไม่อยู่คนเดียวก็เป็นสิ่งที่ทำได้ณตอนนี้
อืม อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็คงจะต้องเขาเรียกอะไรก็คงจะต้องดูกันต่อว่า คือ แม่เขา คือเขา ต้องบอกว่าจิตใจเขาค่อนข้างแข็งแกร่งนะ
อืม
เห็นเป็นแบบนี้เขามีหัวใจที่แข็งแกร่งมากๆคนหนึ่งสำหรับ
ค่ะ
ผู้หญิงตัวเล็กๆประมาณนี้นะครับตั้งแต่พ่อเสียก็มาจนถึง
อืม
มี <coughs> ลูกๆมีป่วยคือยังไงก็แล้วแต่ต่อให้เขาไม่สบายเนี่ยแต่ถ้าเกิดว่าลูกป่วยเขาก็จะดูแลเสมอ
ค่ะ อืม
ทั้งที่ความจริงเขาไม่ต้องดูแลก็ได้
อืม
ลูกๆก็ดูแลตัวเองได้ประมาณนี้ครับ
ค่ะจริงๆตอนทราบข่าวหรืออัปเดตอาการพี่อันนี้คือเราต้องคอยแบบ ระวังเรื่องการให้ข้อมูลกับคุณแม่ด้วยไหมคะช่วงนั้นหรือว่าตัดสินใจ
คุณแม่เนี่ยจะเป็นคนรู้ข้อมูลเยอะที่สุด
อ๋อเหรอ
ใช่ครับเพราะว่าส่วนใหญ่คุณแม่จะเป็นคนที่ไปกับอุ้ม
เออ อ่า
อืมตลอดใช่
อยู่ตลอดเลย ฮะ
อืม
จะมีบางครั้งที่ มีน้องเอ๋ยไปเป็นเพื่อนบ้าง
อืม ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ส่วนใหญ่คุณแม่จะไปกับอุ้มตลอด
ก็แสดงว่าคุณแม่รับทราบตลอดว่ามีอะไร
ใช่
รับทราบตลอด
บ้าง อืม
แต่ว่ามีครั้งล่าสุดมีครั้งล่าสุดดี
แล้วคุณแม่ก็ห่วง ใหญ่
ที่อุ้มไม่ยอมให้คุณแม่เข้าไป ฟังว่าหมอจะพูดอะไรซึ่งทุกวันนี้พวกเราก็ไม่รู้ว่าหมอพูดอะไรกับอุ้มวันนั้น
อ๋อ อ๋อ
ก็ต้องบอกว่าของมันนี้ประมาทไม่ได้
ค่ะ
นะครับเรื่องของสุขภาพนะครับก็จริงๆคนอาจจะมุ่งเน้นไปเรื่องของการหาเงินหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแต่อย่าลืมเรื่องของดูแลสุขภาพจริงๆอุ้มก็เป็นคนดูแลสุขภาพนะครับเนี่ยขนาดคนแข็งแรงขนาดนี้
อืม อืม เออ
คนขี่จักรยานวันหนึ่งแบบ80-100 โล
อืม
แต่ว่ามันหนีไม่พ้นเรื่องพวกนี้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีอาการอะไรตั้งแต่เขาเรียกว่าคอยสังเกตตัวเอง
ค่ะ อืม
นะครับตั้งแต่อาการเริ่มต้นมันน่าจะพอไหวนะครับอันนี้สายไปหน่อย
อืม ค่ะ
นะครับก็ดูแลสุขภาพกันทุกคนนะครับ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ